เอาละฮะคุณผู้ชมฮะยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งนะฮะเรากลับมาเจอกับเกมนี้กันอีกแล้วนะฮะหลายคนอาจจะสงสัยเอาเล่นไปแล้วนี่กลับมาทำไมผมจะบอกให้ว่าตอนนี้เนี่ยเกมนี้นั้นเขาได้เปิดให้โหลดเล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมโหลดมาเล่นกับผมกันนะจ๊ะเอาละก่อนอื่นเลยนะฮะเรามาเข้าเรื่องกันสักหน่อยดีกว่าฮะเผื่อว่าใครเนี่ยที่ไม่เคยดูนะฮะเกมนี้ที่ผมเคยเล่นมาก่อนหน้านี้เนี่ยนะผมจะอธิบายสั้นๆเลยว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนว Turn Based อาร์ พี จี คือแบบสามารถเก็บเลเวลได้แล้วก็ผลัดกันตีครับแต่จุดเด่นของมันเนี่ยเราเนี่ยจะสามารถควบคุมตัวละครของเราอย่างอิสระนั่นเองครับก็คือสามารถเดินไปทางซ้ายไปทางขวาขึ้นหน้าลงหลังอะไรแบบนี้นั่นเองแล้วก็มี skill พิเศษที่สามารถพลิกเกมจากที่จะแพ้เนี่ยกลับมาชนะได้เลยนะเฟ้ยเอาล่ะเข้าเข้าเรื่องของเรากันดีกว่าวันนี้ฮะอย่างที่บอกไปครับจริงๆเนี่ยหลักๆเลยก็เกมมันกลับมาแล้วใช่ไหมแล้วก็มีกิจกรรมพิเศษมานั่นก็คือฮะกิจกรรม พี วี พี Event เป็นอีเวนท์ที่จะเปิดสังเวียนหาแชมเปี้ยนแห่งซีซั่นชิงเงินรางวัลกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเลยนะเว้ยคุณผู้ชมฮะเรียกได้ว่าใครเนี่ยที่มั่นใจในฝีมือตัวเองนะฮะสามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้เลยนะฮะมีถึงวันที่ สามสิบ เมษายนเท่านั้นนะฮะส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คำอธิบายด้านล่างนะฮะหรือว่าคุณผู้ชมนั้นเนี่ยไปสามารถดูในแฟนเพจของตัวเกมได้เลยฮะเอาล่ะเข้าเรื่องของเรากันดีกว่าฮะคุณผู้ชมฮะหลังจากที่เราเนี่ยได้แนะนำช่องทางรวยกันไปแล้วนะฮะหลายคนก็น่าจะรู้แล้วว่าวิธีหาเงินที่แท้จริงนั้นเป็นยังไงเราก็ไปฝึกปรือฝีมือในการ พี วี พี แล้วก็ลงสมัครอีเวนต์ไม่ต้องลงสมัครเสียเรียกได้ว่าเข้าร่วมอีเวนต์นะฮะแล้วก็รอชิงเงินแสนกันเลยเอาล่ะมาเรามาดูกองทัพของผมดีกว่าครับเรียกได้ว่าเราเนี่ยได้เปลี่ยนเซตกองทัพใหม่มาแล้วและนี่คือเอมมี่สาวน้อยประจำทีมของเราตัวแรกที่ผมขอนำเสนอเขาคือ Ranger ใช่อย่างที่บอกไปครับเอมมี่เนี่ยคุณผู้ชมน่าจะเคยได้เห็นเขามาก่อนแล้วนะฮะเรียกได้ว่ามันเป็นตัวละครหลักของใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้นะฮะเขาเนี่ยสามารถโจมตีระยะไกลและทำ damage ได้รุนแรงมากๆและ skill Black Hole ของเขาเนี่ยสามารถรวมกระจุกศัตรูไว้เป็นกองเดียวกันได้นะฮะเรียกได้ว่าสุดยอดไปเลยนะฮะและนี่ก็คือแมกนัส tanker ประจำกองกำลังของผมความสามารถของเขาคือรับ damage แทนเพื่อนๆนั่นเองครับเรียกได้ว่า ส่งเขาไปตายไม่ใช่เรียกได้ว่าเขาเนี่ยจะต้องยืนแท้งเพื่อไม่ให้เอมมี่ของเราตายนั่นเองครับและตัวต่อไปครับตัวต่อไป โจเซฟิน healer บอกเลยว่าขึ้นชื่อว่า healer เนี่ยคุณผู้ชมน่าจะรู้แล้วว่าเขาเนี่ยคือสาย support ครับเขาเนี่ยจะสามารถ support กองกำลังและเพิ่มเลือดให้แก่กองกำลังของเรานะฮะรวมทั้งสามารถนะฮะเพิ่มเอฟเฟกต์คุ้มกันให้ เอ่อพรรคพวกของเราได้ก็คือเรียกได้ว่าโดนโจมตีเบาใช่โดนโจมตีเบาลงนั่นเองฮะ ไอออน dealer ประจำทีมของเราเรียกได้ว่าเป็นนักฆ่าที่สามารถโจมตีได้รวดเร็วและรุนแรงสามารถปิด job ศัตรูได้อย่างว่องไวอืมช่างเป็นตัวที่ดียิ่งนักตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเขาอ่อนนะพอได้ใช้จริงๆนะฮะเรียกได้ว่าเขาเนี่ยเทพเอามากๆโดยเฉพาะ skill นี้นะฮะ Iron Hadouken เนี่ยมันจะสามารถโจมตีศัตรูเป็นแถวนะฮะเรียกได้ว่าแถวตอนลึกเข้าไปและเรียกเกราะใส่ตัวเองป้องกันการโจมตีได้ถึงสามครั้งเรียกได้ว่าโคตร
ขี้โกงเลยจะบ้าตาย
และตัวสุดท้ายนาครี Ranger สาย summon ของเราใช่คุณผู้ชมเห็นรากไม้ข้างหลังเขาไหมฮะบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยมีความสามารถพิเศษนั่นก็คือเขาสามารถ summon รากไม้ออกมาเพื่อช่วยในการโจมตีศัตรูได้นั่นเองครับบอกเลยว่าพอครบแบบนี้แล้วเนี่ยกองกำลังของผมนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปโชว์ว่า combo ที่แท้จริงนั้นมันเป็นเช่นไรเราจะไปกันที่เนื้อเรื่องนะฮะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าผมเนี่ยมี quest ที่จะต้องเคลียร์นะฮะด่านที่หกขีดสี่อยู่นั่นเองและตอนนี้ครับผมเนี่ยถึงด่านที่หกขีดสี่เป็นที่เรียบร้อยกับภารกิจที่มีชื่อว่าใบหน้าที่คุ้นเคยไปกันเลย
หัวหน้ารองหัวหน้ามีเรื่องค่ะ
อีกแล้วเหรอเสียงภาคมาอีกแล้วคุณผู้ชมฮะอะไรเหรอเอมมี่มีอะไรเกิดขึ้น
มีฮัสคนหนึ่งกำลังถูกศัตรูเป็นฝูงรุมอยู่ค่ะ
ปล่อยไว้นั่นแหละช่วยไปก็ไม่ได้รางวัลอะไรเอ้ยเจ้ยต้องช่วยสักหน่อยสิ เดี๋ยวนะหน้าตาคุ้นชะมัดเลย
คิดว่าน่าจะเป็นรอยคนที่เราเคยเจอที่ลานทิ้งขยะน่ะ
ใครนะรอยอย่างนั้นล่ะเขาควรจะกำลังฝึกอยู่ที่ค่ายอันเดบาฮันที่เบอร์แชมดูแลสิแต่ทำไมอัพไม่มีเวลาลังเลแล้วเราต้องไปช่วยเขาก่อน เอาล่ะคุณผู้ชมฮะเราจะต้องไปช่วยรอยซะก่อนครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยรอยนะฮะโดนรุมอยู่นะฮะเดี๋ยวปิดอันนี้ก่อนเกะกะเอาละพร้อมไหมนี่คือกองทัพของผมนะฮะห้าตัวเราเนี่ยสามารถลากการจัดวางได้อย่างอิสระนะยกตัวอย่างเช่นอยากเอานี้มาไกลๆเพื่อไม่ให้โดนโจมตีก็ได้แต่ผมคิดว่ามันบางทีมันไกลเกินไปเดี๋ยวผมเนี่ยเอานี่ฮะ dealer ของเราที่เป็นไอออนเนี่ยขึ้นหน้าแล้วก็เอา tanker แมกนัสของเราเนี่ยตามไปแล้วก็เอา ranger ของเราเนี่ยเตรียมประกบข้างซ้ายขวานะบนล่างสิและบอกเลยว่ากองกำลังของผมนั้นจะจัดการช่วยรอยให้จงได้เอาละพูดเยอะลุยกันเลย มาแล้วเฟ้ยเอาละเริ่มการต่อสู้ดูซิว่าเราจะทำอะไรครับนี่ฮะนาครีของผมนะฮะผมจะทำการเรียกนะฮะ summon รากไม้ออกมาด้วย skill สามของเรานี่รากไม้ขึ้นมาสามอันครับและเมื่อมาครับไอรอนของเรานะฮะผมจะพุ่งทะลวงไปโจมตีตัวด้านหลังด้วยพลังของเอ่อพลังของ dealer นะฮะมันสามารถพุ่งทะลวงศัตรูได้ง่ายดายนั่นเองเอ้ยแต่ผมเอาเรียกเกาะมาช่วยก่อนดีกว่าฮะนี่ฮะ ผมจะใช้เกาะเพื่อทะลวงตรงนี้สองตัวโดนแน่ๆฟางเขาให้โดนตัวเดียวเหรอ
เอ้าไม่ค่อยแม่นเลยแฮะ
ไม่เป็นไรหรอกเอาละต่อไปแม็กนัทของเราฮะโจมตีซ้ำเข้าไปเรียกได้ว่าจุกๆเจ็ดร้อยกว่า damage และต่อไปครับเป็นโจเซฟินของเรานะจะทำการ buff คุ้มกันเพื่อไม่ให้เราเนี่ยโดนโจมตีอย่างรุนแรงนั่นเองครับและที่เหลือนะฮะเป็นหน้าที่ของเอมมี่จะยิงกระสุนชิ่งใส่พวกมันเรียบร้อยตายคู่และโอ้ เฮ้ยมันบุกทะลวงใส่เอมมี่ของเราอุ้ยมันตีใส่รากไม้ของผมครับแต่ผมยอมไม่ได้เอาละถึงตาของนาคีของเราแล้วนะฮะเราจะใช้ skill หนึ่งของเรายิงไปธรรมดานะฮะและเดี๋ยวรากไม้เนี่ยจะช่วยในการโจมตีเป็นไงโอ้โหพลังแห่งรากไม้คุณผู้ชมฮะและต่อไปครับมาไอออนโจมตีสี่ combo strike ใส่สิโอ้ยดูครับความแรงและความ critical ของเขานะฮะด้วยความที่ผมเนี่ยใส่ item ที่มันบวก critical อะไรพวกนี้มามันจะทำให้แบบว่าเขาเก่งมากๆเลยและตอนนี้ครับแม็กนัสของเราตบเข้าไปที่หลังเป็นไงโดนฟาดหลังก็ไปเจ็บปวดทรมานสิต่อไปครับเราจะฮิวใส่เอ่อฮิวใส่ใครดีวะโจมตีมาเลยดีกว่าฮะเพราะว่าเลือดยังเยอะกันอยู่นะยิงปิ้ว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 ไม่ตายอย่างนั้นเหรอนี่ไม่เป็นไรครับตายเอมมี่ยิงซ้ำไปอีกหนึ่งดอกเรียบร้อยตาย ยังครับยังไม่หมดเท่านั้นนะฮะเขายังมี wave ที่สองอยู่นะฮะบอกเลยว่าถึงเวลาของนาคีละนาคีของเราจะยิงยิงท่าสองเนี่ยจะสามารถเรียกเอ่อรากไม้ได้เหมือนกันนะฮะแต่เรียกได้แค่ต้นเดียวนะนี่มันจะโดนศัตรูรอบด้านและรากไม้จะไปโผล่ด้านหลังครับและนี่ฮะมาแล้วครับ เอาละไอรอนฟริตโจมตีด้วยหมัดมวยอ่าเรียบร้อยซัดไปสองหมัดนะฮะถึงกระจุกเลยสินะหนูน้อยหมวกแดงเอ๋ยเอาละแล้วต่อไปครับเป็นพลังของแม็กนัทตบซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งดอกอืมจุกจุกหุ้ย มันสวนมันสวนใส่เรายอมไม่ได้ครับต่อไปฮะเป็นหน้าที่ของเจโซฟินแล้วนะฮะเราจะฮิวใส่ dealer ของเราเพื่อ โอ้ยฮิวแรงมากคุณผู้ชมฮะเลือดกลับมาเต็มกันเลยทีเดียวนะฮะและต่อไปครับเป็นหน้าที่ของเอมมี่นะฮะเราจะรวบเขาไว้ด้วยกัน แบ็คโฮเอาล่ะเขารวมด้วยกันเป็นที่เรียบร้อยครับต่อไปเป็นหน้าที่ของนาครีนะฮะที่จะทำการโจมตีไปที่ตัวด้านหลังและรากไม้ตีซ้ำเท่านั้นยังไม่พอฮะคุณผู้ชมฮะไอรอนเฟรดเราจะซ้ำเข้าไปกับเออเออใช่ถ้าถ้า skill มันนั่นแหละแล้วก็แม็กนัทโจมตีซ้ำเข้าไปครับและดีฮะคุณผู้ชมฮะดูท่าไม้ตายพิเศษไว้นะเราสามารถพลิกเกมได้เวลาสมมุติว่าศัตรูเนี่ยเขาโจมตีเราเราสามารถกดเพื่อใช้ไม่ให้เขาโจมตีแบบนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งไปเลยไปเลยกระโดดหมัดคู่แล้วก็ยิงรัวเข้าไปป้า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 เป็นยังไงเมื่อกี้จะยิงพี่งั้นเหรอไม่ได้ยิงหรอกเฟ้ยเอาละกระเด็นไปไกลเชียวโจมตีตามไม่ได้ไม่เป็นไรครับผ่าน turn ตามไปครับคุณผู้ชมฮะตามไปครับโจมตีไม่ถึงไม่เป็นไรผ่าน turn ไปก่อนต่อไปครับถึงตาของไอออนของเราแล้วนะฮะไอออนไม่ถึงไม่เป็นไรหยุดไว้ก่อนก็แล้วกันและต่อไปครับแม็กนัทเราเรียก defense ฮะเพิ่ม def ตัวเองจะได้ไม่โดนโจมตีแรงๆและเดี๋ยวเราจะเพิ่มเลือดให้แก่นาครีของเราสักหน่อยครับอุ้ยโจมตีแล้วโจมตีใส่อย่างนั้นเหรอเอาล่ะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวผมเนี่ยจะใช้ปิดท้ายด้วยพลังของนาครีนะฮะผมอยากจะรู้ว่าอุ๊ยไม่ถึงเหรออันนี้ก็ได้ดูครับนี่ไงเรียกรากไม้ออกมาแล้วดูฮะท่าไม้ตายของนาครีนะฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวรอดูเลยครับเอาเอานี่ต่อยไปสักหมัดหนึ่งก่อนแล้วกัน นะฮะต่อยเบาๆแล้วนาครีพลังรากไม้พิฆาตปับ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 โคตรโกงคุณผู้ชมฮะบอกเลยว่านาครีของเราเนี่ยยิ่งมีรากไม้เยอะเท่าไหร่นะฮะเขายิ่งทำสามารถทำ damage จาก ulti ได้แรงมากขึ้นเท่านั้นเอามามาถึงถึงเนื้อเรื่องของเราละรอยนั่นนายใช่ไหมเสียงเดิมปะวะไม่มั้งเฮ้ยนั่น
อ้าวคุณนั่นเองหัวหน้าหัวหน้านาดีนขอบคุณที่ช่วยนะครับ
ทำไมรอยเสียงแปลกๆนะรอยไม่เป็นไรแต่จะว่าไปฉันรู้มาว่านายยังต้องฝึกอยู่ที่ค่ายแต่ทำไมมาโผล่ที่นี่คนเดียวล่ะฮะ
ผู้บัญชาการเบอร์แทมไม่อยู่ผมก็เลยมาทำงานวิจัยของตัวเองนะครับ
เอ้ยดูแลเด็กใหม่ไม่ได้เรื่องเลยเบอร์แทรมเอ้ย ที่นี่ไม่ใช่สถานที่สำหรับเด็กอย่างนาย แนวหน้าของพื้นที่ขัดแย้งที่นี่นะฮะ
ครับผมทราบดี ผมขอร้องหัวหน้านาดีนอย่าบอกผู้บัญชาการเลยนะครับ
ช่วยไม่ได้งั้นอยู่กับเราสักพักก็แล้วกัน
ฉันยังไม่ได้ขอโทษคุณเลย
เออเหนื่อยจังเลยคุณผู้ชมฮะกับการพากย์เสียงเนี่ยให้ตายเถอะเอาล่ะเรียกได้ว่าเราเนี่ยก็สามารถกำจัดเอ้ยไม่ใช่ช่วยรอยได้สำเร็จนะฮะและเราก็สำเร็จเนื้อเรื่องของ หกขีดสี่ และเราสามารถไปรับ quest ได้นะถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยสำเร็จ quest นะฮะมันก็จะมีหน้าต่างในการรับ quest เราก็มารับนะฮะเรียกได้ว่าของรางวัลของเรานั่นเองฮะเอาล่ะคุณผู้ชมฮะและตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็น่าจะรู้ความสามารถของกองกำลังผมแล้วใช่ไหมนี่ผมจะมาบอกเคล็ดลับอีกนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมฮะการที่เราเนี่ยจะให้ทหารรับจ้างของเราหรือว่ากองกำลังของเราเก่งขึ้นเนี่ยเราเนี่ยจะต้องมีการอัพกงอัปเกรดเพิ่มเติมนิดนึงนะไม่งั้นเนี่ยเรามามั่วๆซั่วๆเนี่ยมันก็อ่อนเหมือนกันนะฮะนี่ฮะการใส่อุปกรณ์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลยอุปกรณ์เนี่ยมันก็จะมีเซตอุปกรณ์เออเช่นใส่สี่ชิ้นเนี่ยมันก็จะบวก damage สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะหรือว่าเป็นตัวนี้เนี่ยใส่สองชิ้นนะฮะบวกอัตราการจู่โจมนะฮะบวก critical อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับเรียกได้ว่านะฮะการใส่ item ก็สำคัญนอกจากนั้นเนี่ยยังมีการใส่การ์ดสกงการ์ด skill และเราสามารถเพิ่มการ์ด skill เพิ่มพลังเข้าไปได้อีกนะแบบว่าสมมุติว่า up level การ์ด skill ไปนะฮะก็จะทำให้เขาเนี่ยแข็งแกร่งยิ่งขึ้นนั่นเองเป็นไงโอ้โหมีที่ไหนเขามาบอกเทคนิคกันขนาดนี้วะเนี่ยและนอกเหนือจากนั้นนะฮะเราเนี่ยยังสามารถไปอัปเกรดความสามารถพื้นฐานด้วยยกตัวอย่างเช่นเจ้านี่นะฮะเรียกได้ว่าอาเจโจเซฟินของเราเนี่ยอยากเพิ่ม attack พื้นฐานอย่างนั้นเหรอเราก็ต้องไปเก็บเหรียญตาออกมานะฮะจากการเข้าศูนย์ฝึกนั่นเองครับและเราก็มากดเพิ่มพลัง ตูดิ้งตูดิ้งตูดิ้งเห็นไหม เมื่อกี้จากเจ็ด damage เพิ่มเป็นสี่สิบหก damage ครับคุณผู้ชมฮะเรียกได้ว่าแข็งแกร่งยิ่งขึ้นเลยว่างั้นมาแล้วหลายคนอาจจะสงสัยว่าเราจะได้รับเหรียญตามมาจากไหนอย่างนั้นเหรอเราไปที่ศูนย์ฝึกฮะคุณผู้ชมฮะเมื่อเรามาที่ศูนย์ฝึกนั้นเนี่ยเรามาเลือกเลยครับว่าเราอยากจะได้เหรียญตาอะไรครับแต่วันนี้ครับผมจะมาโชว์การเก็บเหรียญตาในด่านสกัดกั้นเลเวลสามนะครับผมยังไม่เคยผ่านมาก่อนเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าผมเนี่ยจะสามารถผ่านได้หรือเปล่าครับเขาบอกว่าอะไรให้ใช้ skill ท่าไม้ตายนะฮะในการยกเลิกการโจมตีอันรุนแรงของบอสและเอาชนะมันให้ได้ครับพร้อมหรือยังคุณผู้ชมฮะถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยเอาล่ะเราก็เลือกทหารรับจ้างต่อสู้สองตัวนะฮะและลุย มาเลย เอาล่ะอย่างแรกเลยนะฮะผมแนะนำให้กด auto ไปก่อนนะเพื่อทำการเก็บเกจพลังนะฮะท่าไม้ตายของเราครับเมื่อเรามีท่าไม้ตายเต็มเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาท่าไม้ตายไปเก็บไว้ใช้กับบอสนั่นเองนะฮะเอาล่ะมาโจมตีพวกมันเข้าไปเก็บพลังเข้าไปนั่นแหละดีพวกแกเก็บพลังกันไปเยอะๆนั่นแหละดี อุ๊ย ท่ามันเท่มากเลยตัวนั้นน่ะเอาล่ะคุณผู้ชมฮะตอนนี้ฮะเราปล่อยให้มัน auto ไปครับและนี่ฮะมาถึงตาของแม็กนัทของเราตบเข้าไปเรียบร้อยอุ้ยพลังยังไม่เต็มทำไงดีเจอบอสแล้วนี่คือบอสของเรานะคุณผู้ชมฮะเราปิดโหมด auto โอ้โหดูมันตีโคตรแรงคุณผู้ชมดูสิเอาละฮะแล้วเราก็สั่งไอออนโจมตีเขาฮะแล้วดูครับแม็กนัทนะฮะโจมตีเข้าไปและดูครับเตรียมตัวตัดเลยฮะเอายังยังเหรอเดี๋ยวถึง turn มันเนี่ยมันจะโจมตีอย่างรุนแรงเราต้องเตรียมใช้ท่าไม้ตายในการหยุดมันฮะ มันมาแล้วมันมาแล้วคุณผู้ชมฮะนี่ฮะกดท่าไม้ตายสวนไปเลยกระแทกตูดมันปากเข้าไปเรียบร้อย โอ้โห ไม่ทันคุณผู้ชมฮะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเอาใหม่ผมว่าได้ผมว่าได้อยู่เอาละโจมตีมัน รอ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 ผมว่า Black Hole ทีเดียวมันก็ตายแล้วปะวะ เอ้า ตายแล้วเหรอ อย่างนี้แหละฮะคุณผู้ชมฮะถ้าสมมุติเราชนะได้ก็ถือว่าโอเคครับเราก็ได้รับรางวัลแค่นั้นเองนะฮะแต่ถ้าเราแพ้เราก็จะไม่ได้อะไรเลยต้องมาสู้ใหม่ฮะเอาล่ะคุณผู้ชมฮะเมื่อเราได้เหรียญตามาแล้วนะฮะเราก็ต้องมาทำการอัปเกรดพื้นฐานของมันสักหน่อยนะฮะเราก็จะใช้กดเหรียญตาเมื่อตรงนี้เต็มเนี่ยเราก็ต้องมีวัตถุดิบในการเลื่อนขั้นอีกนะเว้ยอะมามีไหมวะเนี่ยวัตถุดิบในการเลื่อนขั้นนั้นนะฮะอยู่ตรงสร้างครับคุณผู้ชมฮะเราไปที่สร้างนะฮะและเรามาดูครับเราไปที่การเจียระไนผิดครับไม่ใช่ฮะเราไปที่สถานีแปลงวัตถุดิบครับและเราก็กดสร้างเจ้าสิ่งนี้นะฮะใช้เวลาสองชั่วโมงแต่ตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการสร้างไว้แล้วอันนึงเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามันจะอัปเกรดยังไงฮะในตอนนี้นะฮะผมต้องการเพิ่มความสามารถให้แก่แม็กนัสของเรานะฮะผมจะเพิ่มค่า เอช พี ให้เขานะเพราะว่าเขาเป็นตัวแท้งเนี่ยเลือดเขาควรจะเยอะๆหน่อยและตอนนี้ครับเราได้ใช้ตรานะฮะจนเขาเต็มแล้วเราต้องทำการเลื่อนขั้นให้เขาซะก่อนเลื่อนขั้นมันเลย แวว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 ปริ้งเรียบร้อยครับเมื่อเลื่อนขั้นเสร็จนะฮะเราเนี่ยถึงจะสามารถเพิ่มพลังเขาต่อได้เช่นแบบนี้ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ไม่พอไม่พอเอาอีก นี่ฮะเมื่อสมมุติว่าดวงเราดีเนี่ยมันก็จะสามารถเพิ่มจนเต็มหลอดแล้วเราก็ไปรอเลื่อนขั้นอีกทีหนึ่งได้เลยนะฮะเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยแม็กนัทของเราเนี่ยก็เก่งขึ้นแล้วและก่อนที่ผมนั้นเนี่ยจะไปเข้าร่วมอีเวนต์ พี วี พี เนี่ยนะคุณผู้ชมฮะอุปกรณ์ของกองกำลังของเราเนี่ยก็ต้องพร้อมด้วยไหนดูซิอุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้างเนี่ย เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยสังเกตครับทำไมผมอุปกรณ์เยอะขนาดนี้งั้นเหรอผมจะบอกให้ฟังก็ได้มันมีความลับอยู่เราไปที่ตรงนี้ฮะคุณผู้ชมฮะล่าค่าหัวครับ เจ้าล่าค่าหัวเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ในการฟาร์มอุปกรณ์ให้เราชั้นดีเลยนะยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติเราไปที่ทรีเวียนะฮะเจ้าตัวกิ่งไม้นี่นะฮะเจ้าตัวต้นไม้เนี่ยเขาจะสามารถ drop อาวุธที่แบบว่าเป็นสายทำลายล้างให้เราหรือว่าเป็นสายจู่โจมคือ critical นั่นเองแล้วก็เป็นเอ่อทรหดแล้วก็เป็นผู้พิชิตนะให้เราส่วนถ้าใครเนี่ยไม่ชอบเซตนี้นะฮะเราไปที่ไอศาสตร์นะฮะไอศาสตร์เนี่ยจะ drop เป็นอีกแบบหนึ่งเป็นฉับไว เป็นทะลวงนะฮะเป็นพิทักษ์แล้วก็เป็นชนทานนั่นเองครับก็เลือกเอาเลยนะฮะว่าเราเนี่ยอยากจะได้แบบไหนและเราก็เข้าไปลุยมันเลยซึ่งการลุยเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับเอ่อการบุกตะลุยด่านทั่วไปนั่นเองและเมื่อจบเนี่ยเราก็จะมาลุ้นนะฮะว่าเราเนี่ยจะได้ไอเทมหรือเปล่าฮะและเมื่อเรารู้นะฮะว่าเราเนี่ยจะสามารถหาอุปกรณ์อะไรได้จากไหนเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยสังเกตเห็นว่าผมเนี่ยมีอุปกรณ์ระดับตำนานอยู่เว้ยวิไหนดูดิระดับตำนานนี่มันต้องดีกว่าอันเดิมมากๆแน่ๆฮะ บวก Attack หกเปอร์เซ็นต์ เอช พี บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เองเหรอ เอช พี น้อยลงแต่ไม่เป็นไรมีบวก เอช พี อีก สองร้อยสิบเจ็ด นะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ดีมากๆถ้าสมมุติเราเอามาแล้วตีบวกสักหกนะฮะคุณผู้ชมฮะใส่มันเลยใส่เท่านั้นยังไม่พอครับเราจะเพิ่มพลังให้เขานะฮะผมจะเพิ่มพลังอย่างต่อเนื่องบวกหกเพิ่มพลังเอาล่ะ เอ่อตอนนี้ก็เป็นการลุ้นดวงนะฮะว่าดวงของเราดีหรือเปล่าครับถ้าดวงดีเนี่ยก็จะบวกติดรัวๆนะถ้าไม่ดีเนี่ยมันก็จะบวกไม่ติดแค่นั้นเองครับเอาบวกเข้าไป บวกห้าแล้ว บวกหกแล้ว นี่ครับสุดยอดนะฮะเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ย อาวุธของเราก็ได้ระดับตำนานมาอันนึงผมคิดว่าตอนนี้ผมพร้อมที่จะเข้าร่วมการ พี วี พี วัดพลังของเรากันแล้วล่ะเราจะไปกันที่อารีนาและโชว์พลังให้โลกได้รับรู้ว่ากองกำลังของข้านั้นมันแข็งแกร่งไป เอาล่ะคุณผู้ชมฮะและเดี๋ยวเราเนี่ยมาหาคู่ต่อสู้ที่สูสีกับเรานะฮะในการ พี วี พี สักหน่อยดีไหมอ่าไหนดูซิเราจะสู้กับใครดีฮะอืม ห้าตัวทุกคนเลยงั้นเหรอและแต้ม skill เขาเท่าไหร่เนี่ยฮะของเราเนี่ยอยู่ที่หนึ่งหกสามนะฮะเราหาคนที่สูสีคนนี้ไหม หนึ่งหกสามวิคนนี้หนึ่งหกสี่ขอขอหนึ่งหกสี่หน่อยดูซิว่ามากกว่าเราเนี่ยจะเก่งสักแค่ไหนมาเราต้องมีการจัดวางผังการต่อสู้สักหน่อยฮะคุณผู้ชมฮะเราเนี่ยจะเอา healer ของเราเนี่ยไว้ไกลๆสักหน่อยครับแล้วก็ไอออนของเรานะฮะพร้อมที่จะบุกทะลวงเข้าไปส่วนนาคีของเราเนี่ยเอาไว้ด้านล่างนะฮะก็คือปีกขวานั่นเองนะฮะเพื่อที่จะทำการเรียกรากไม้เพื่อทะลวงพวกเขานะฮะแล้วก็อืม เท่านี้น่าจะพอแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะเอมมี่ของเราอยู่ประมาณตรงนี้เนี่ยน่าจะยิงพวกเขาได้ถือว่าตอบโจทย์ครับเอาละถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ไปกันเลย การต่อสู้ได้เริ่มต้นขึ้น เอาละฮะคุณผู้ชมฮะถึงเวลาแล้วครับเราเนี่ยจะเริ่มด้วยนาคีของเรานะฮะเล็งหาเป้าหมายและจะทำการเรียกรากไม้โผล่ขึ้นมาโจมตีไปที่ไอออน เปรี้ยงเข้าไปรากไม้โผล่ขึ้นไปอยู่ข้างหลังเขานะฮะเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆต่อไปไอออนของเรานะฮะจะทำอะไรดีจะทำการโจมตีด้วยพลังหมัดสัก ไม่เอาดีกว่าเรียกโล่ดีไหมเรียกโล่ด้วยท่าสามดีไหมคุณผู้ชมฮะเรียกโล่และโจมตีเข้าไปเรียกว่าทะลวงไปด้านหลังวิแม็กนัทมันสวนมาแม็กนัทมันสวนมาไม่เป็นไรครับ healer ของเขา heal สวนมาเหมือนกันและเหมือนว่าเอ่ออะไรเนี่ย ranger หัวแดงๆของเขาเนี่ยจะโจมตีสวนมาแต่ไม่เป็นไรครับแม็กนัทเราเข้าไปจัดการนะฮะจกตับนะฮะเจ้าตัว healer ของเขาไปแล้วเขายิง Black Hole สวนมารวมกองกำลังของเราไว้ด้วยกันแต่แบบนี้เนี่ยทำให้เราง่ายต่อการ support นะฮะทำการเรียกคุ้มกันเพื่อเพิ่ม เอ่อโล่นะและเราจะยิงกระสุนยิงเข้าไปเรียบร้อย healer เขาร่วงไปครับเขาตีสวนมาแต่บอกเลยว่าไม่กลัวนาคีโจมตีซ้ำเข้าไปหนึ่งดอกอ้าวลากไม้หายไปไหนวะเนี่ยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอฮะรอเรียกลากไม้ใหม่ตอนนี้โจมตีเข้าไปสี่ดอกนะฮะเรียกได้ว่าไอออนของเขาร่วงไปแล้วและแมกนัสของเขาเนี่ยโจมตีใส่เอมี่ของเราแต่อืมพากไม่ทันคุณผู้ชมฮะเอาละมาแมกนัสของเราโจมตีไม่ถึงใช่ไหมเอาละหันไปโจมตีตัวแท้งมันก็ได้ป้าบเขาให้หนึ่งทีเป็นไงเอมมี่มันสวนมาวางระเบิดเวลาอ้าใส่เรานะฮะยอมไม่ได้ครับโจเซวินทำการ ฮิว ไม่เท่าไรเอาล่ะยิงกระสุนชิ่งดีไหมแต่เขาอยู่ไกลกันมากเลยวางระเบิดเวลาไปก่อนดีกว่านะเนี่ย ต่อไปนาคีครับนาคีทำการเรียกรากไปที่ข้างหลังครับเรียกออกมาสามเสาและต่อไปครับถึงตาของไอออนจะพุ่งทะลวงแนวหลังของพวกเขาโจมตีเข้าไปสองดอกและระเบิดเวลาทำงานนะฮะอันตรายนิดหน่อยเจ็บเบาๆวิ เขาโจมตีแบบชิ่งนะอันตรายเหมือนกันนะฮะและต่อไปครับเรียก defense เพิ่มนะสำหรับแมกนัสครับเขายิงกระสุนชิ่งใส่โดนเราสองตัวและต่อไปครับ healer ของเราจะทำไงดีเจโซเจโจโจโจเธอจริงมันซะเลยนะฮะเอาละต่อไปครับเอมี่ของเราครับจะพยายามยิงกระสุนชิ่งถึงหรือเปล่าเหมือนว่าจะจะถึงแต่ยิงเป็น Black Hole แทนนะฮะคุณผู้ชมฮะ Black Hole ถึงนะฮะกระสุนชิ่งไม่ถึงและท่าไม้ตายเอมี่มาแล้วคุณผู้ชมฮะแต่เมื่อกี้ฮะนาคีเอารากไม้รุมตีตายไปเป็นที่เรียบร้อยครับทำไงดีเหลือตัวสุดท้ายแล้ว โจมตีด้วยท่าไม้ตายของเอมมี่กระสุนรัวมาพร้อมกับพลังรากไม้พิฆาตถามว่าโดนไหมรากไม้ไม่โดนแต่กระสุนรับเต็มเต็มจบเป็นที่เรียบร้อย เอาล่ะชนะเป็นที่เรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชมฮะก็ถือว่าเป็นการต่อสู้ที่เกือบจะสูสีแหละใช่แต่ผมเนี่ยเรียกได้ว่าเก่งกว่านิดหน่อยอะนะ เอาล่ะหลายคนก็น่าจะเห็นนะฮะการต่อสู้สุดมันไปแล้วนะสำหรับใครเนี่ยที่อยากจะพิสูจน์ฝีมือตัวเองนะฮะก็สามารถไปโหลดมาลองโหลดมาพิสูจน์ฝีมือตัวเองแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรม พี วี พี Event ได้นะฮะเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สามสิบเมษายนนี้เลยนะฮะแล้วก็ไปร่วมชิงเงินแสนด้วยกันแล้วก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยตามลิงก์ด้านล่างไปเลยนะฮะแล้วก็สำหรับในวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนไปก่อนนะจ้าบายจ้า